ในปัจจุบันนี้วัดเราแทบจะไม่มีคนเสียชีวิตเลย เดี๋ยวนี้เราแทบจะไม่ได้เผาศพเลย จากคนที่ตายกันมากมายในแต่ละวันตอนนี้เราก็แทบจะไม่มีใครตายเลย ในช่วงประมาณสัก ห้าหก ปีที่ผ่านมา เริ่มมีผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เกิดขึ้นใหม่ๆ โดยเฉพาะทางด้านของสมุนไพรแล้วมันก็เข้ามาเสนอตัวเพื่อช่วยเหลือมากมาย แต่ก็มีผลิตภัณฑ์หนึ่งที่ที่เรามีความรู้สึกว่าเออใช้แล้วเนี่ยผู้ป่วยเราสุขภาพดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แล้วจากคนที่ตายกันมากมายในแต่ละวันตอนนี้เราก็แทบจะไม่มีใครตายเลย ซึ่งหลังจากที่เราได้รับความกรุณานะจากทาง King Herb ได้มาร่วมกันเหมือนกับทำงานวิจัยเล็กๆ ตามผลในการช่วยเหลือผู้ป่วยโรคเอดส์ตลอด สี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่ามันคือความหวังที่เรามองเห็นชีวิตของผู้ป่วยในวันข้างหน้าแล้วว่าเออถ้าเขาอยู่กับผลิตภัณฑ์นี้ได้รับผลิตภัณฑ์นี้อย่างต่อเนื่องเนี่ยสุขภาพจะดีแข็งแรงและมีผู้ป่วยมากมายเลยมาอยู่วัดในระยะเวลาหนึ่งเขาก็ออกไปหลังจากที่เขาแข็งแรงแล้วใช่แต่อันนี้คือเรื่องที่น่าดีใจ ซึ่งในปัจจุบันนี้วัดเราแทบจะไม่มีคนเสียชีวิตเลยซึ่งก็เป็นผลมาส่วนหนึ่งก็มาจากผลิตภัณฑ์ดีๆแล้วเดี๋ยวนี้เราแทบจะไม่ได้เผาศพเลย อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะทาง King Herb ที่มีความผูกพันยาวนานและมีความรับผิดชอบนะในสิ่งที่ตัวเองทำก็ขออนุโมทนาต่อทุกคนไว้โอกาสนี้ด้วยนะ
วันนี้ผมอยู่ที่วัดพระบาทน้ำพุนะครับมาทำโครงการดูแลสุขภาพผู้ติดเชื้อเอดส์นะครับเราเรียกว่าเป็นโครงการคืนคนดีสู่สังคม โครงการนี้เราทำมาทั้งหมด สี่ สี่ ปี หรือประมาณ สี่สิบแปด เดือนแล้ว โครงการนี้เราจัดขึ้นมาครั้งแรกในเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในขณะเดียวกันเนี่ยเราทำโครงการมาทั้งหมดเนี่ยนะครับเรารับผู้ป่วยที่เป็นผู้ติดเชื้อเอดส์เนี่ยนะครับเข้ามา หนึ่งร้อย เคสหรือ หนึ่งร้อย คนที่เข้ามาเข้าโครงการนี้ โดยการตรวจสุขภาพโดยนายแพทย์กวีนะครับซึ่งเป็นที่ปรึกษาของโครงการ และเป็นผู้ที่ได้แนะนำให้ผู้ป่วยเนี่ยหรือผู้ติดเชื้อเนี่ยนะครับได้ใช้อย่างถูกวิธี ดื่มกี่ซีซีต่อวัน ผู้ป่วยเคสนี้ต้องดื่มกี่ซีซีอย่างเงี้ยนะครับในโครงการนี้เนี่ยนะครับถือว่าได้ผลโครงการนี้ทางบริษัท King Herb เราไม่ได้ที่จะมีการเรียกร้องรายได้แต่อย่างไร เป็นโครงการที่เราให้เพื่อสังคมล้วนๆ สี่สิบแปด เดือนที่ผ่านมาเราจัดโครงการนี้ขึ้นมานะครับ เราใช้งบประมาณไปแล้วในโครงการนี้ก็รวมกับอีกหลายๆโครงการขออนุญาตนะฮะรวมกันหลายๆโครงการทั้งหมดเลยเนี่ยประมาณ สิบหก ล้านกว่าๆนะครับ